สวัสดีตอนเช้ากับช่องพังลำดวนช้างไทยค่ะ หลังจากฝนตกผ่านไปสองสามวันนะคะ หญ้าขึ้นมาเขียวชอุ่มนะคะ วันนี้มาเจอขุมทรัพย์แล้วนะคะ วันนี้ รู้สึกโชคดีมากค่ะ อิ่มแล้วลำดวนกับเดือนเพ็ญวันนี้ โอ้มื้อนี้ ถึกใจแห้งพี่น้อง ถึกใจเครื่องตัดหญ้าแห้งค่ะมื้อนี้ เครื่องตัดหญ้าอัตโนมือค่ะนี่คนนี้ แต่ว่าอันเปลืองน้ำมันแน่เด้อค่ะนี่ เครื่องนี่เปลืองเปลืองน้ำมันนะคะ รุ่นนี้ก็ใส่ไปน้ำสอมไปน้ำเนาะค่ะเนาะ เบิ่ง สกิลเรา เกี่ยวหญ้าฟึบฟึบฟึบ ลูกสาวนี่เกี่ยวบ่ทันดอก ว่าคุณแม่มือโปรแล้ว เบิ่งพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ อิ่มแล้วเด้อลำดวนกับเดือนเพ็ญมื้อนี้ พัวนะ สุดยอด กำลังแก่ๆพ่อออกดอกนี่ ถึกใจเขาคักค่ะ
ใจคักอิ่มคักแต่อยากกินแต่ของหวานนั่นล่ะ
ค่ะแต่ของหวานค่ะช่วงนี้
กินกล้วยกินอ้อย
ผลไม้แม่แม่ออนไลน์ แม่แม่สั่งออนไลน์มาได้เด้อค่ะมอบให้กับพังลำดวนเดือนเพ็ญเปิดรับออเดอร์ตลอดค่ะ โทรมาหาควาลีจะปักหมุดเบอร์ไว้ให้นะคะ แม่แม่คนไหนใจดีนะคะ ซอยอุดหนุนพังลำดวนกับเดือนเพ็ญนะคะผลไม้ออนไลน์นะคะ มื้อนี้หญ้าก็เต็มอิ่มแล้วเนาะคะแต่ของหวานค่ะ วันที่สิบนะคะวันเสาร์นะคะสิบสี่นาฬิกานะคะควาลี่ก็จะมาไลฟ์สด ผลไม้ออนไลน์ให้กับพังลำดวนเดือนเพ็ญนะคะแล้วก็จะมีเชือกไหนมาร่วมแจมด้วยก็ฝากแม่ๆแวะเข้ามาดูแวะเข้ามาให้กำลังใจแวะมาอุดหนุนควาลี่ด้วยนะคะ มื้อนี้สิเกี่ยวหญ้าก่อนค่ะสวยแล้วค่ะแดดออกแล้ว เกี่ยวหญ้าต่อก่อนนะคะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย ได้บ่เต็มรถดอกค่ะมื้อนี้ เมื่อยแห้ง คนหน่อยก็ห้องหายจนว่ารับ อยู่กับพ่อควาน อยู่กับพ่อควานนะคะพ่อควานทำหน้าที่เลี้ยงหลานค่ะมื้อนี้ โอ้ยเบิ่ง ขามคล้อง นี่ไปไปตัดเอาอยู่คล้องพุ่น ย่างแบกอ้อมกลับมาทางนี้ แม่ควานว่าพ่อพ่อนะคะ พ่อพ่อบ่เต็มรถกระซัง โอ้สุดยอดแห้ง หญ้างามอยู่ค่ะแต่ว่า แบกไกลแห้งนะคะเมื่อยแห้งมื้อนี้ ลูกสาวก็อยู่กับ คุณตาห้องหายจนว่ารับนะคะ ขาวขาวเดินทางปลอดภัยหอดบ้านสวัสดิภาพเด้อขาว อย่าเป็นหยังกลางทางนะมื้อนี้ สร้างกับท่านได้เอาเขาไปอาบน้ำ โอเค สำนีพ่อค่ะกลับบ้านเนาะค่ะเนาะ บ่ไหวแล้ว แดดก็เริ่มแห้งแล้ว ตอนนี้เป็นเวลา แปด แปดโมงสี่สิบ กลับบ้านกันเถอะค่ะ กลับมาถึงแล้วนะคะ สร้างหายนะคะ ก็น่าจะเป็น ก็น่าจะเป็นพี่เอนะคะ ควาน ยายคำวงนะคะที่ น่าจะกลัวว่าจะตากแดดนะคะ ก็ มาช่วยพาไปเข้าร่มนะคะ น่าจะอยู่ที่เกยแล้วแหละ ก็มีอะไรก็เขามาช่วยเหลือตลอดนะคะ ในยามที่พ่อ ไม่สบายแบบนี้นะคะ พี่ควานเขียว พี่ควานเอก็จะมาช่วยตลอด แล้วก็ควานคนอื่นๆนะคะ ก็มีน้ำใจกับครอบครัวเรามากๆเลยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆช้าง ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่คอยติดตามให้กำลังใจแล้วก็ คอย support ควานลี่ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยจ้า